ล่าสุดเราไปเจอคุณเสมอ คุณเสมอเนี่ยเคยอยู่วัดพระบาทน้ำพุสองปี
ค่ะ
เราก็เลยถามคุณเสมอคุณเสมอเจออะไรบ้างในวัดพระบาทน้ำพุแกเคยอยู่วัดพระบาทน้ำพุตอนปีห้าสิบกับปีห้าถึงปีห้าสิบสองวันนี้แกปลดรูปหลวงพ่อลงแล้วนะฮะเดี๋ยวดูสักนิดหนึ่งและที่สำคัญก็คือแกเองเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยแกก็ศรัทธาหลวงพ่อ
อืม ค่ะ
แล้วแกก็เหมือนกับเป็นตัวแทนผู้นำบุญนำเงินบริจาคเนี่ยนะฮะโดยแกบอกว่าตัวแกเองเนี่ยดีขึ้นตอนไปอยู่ปีห้าสิบกับเอ่อห้าสิบกับห้าสิบสองเนี่ยนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยตัวเองก็มีอาการดีขึ้นก็เลยกลับมาใช้ชีวิตตัวเองยังติดภาพหลวงพ่อเอาไว้ด้วยที่บ้านแล้วก็เปิดรับบริจาคภายใต้ชื่อวัดพระบาทน้ำพุแล้วก็เอาภาพหลวงพ่อกับเด็กๆเนี่ยติดข้างกล่องซึ่งวางเอาไว้ข้างรถซาเล้งในการรับจ้างขณะเดียวกันก็ยังมีการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจะให้เข้าบัญชีวัดคุณเสมอบอกว่าพอติดตามข่าวและทราบว่าอาจจะมีการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ตัวเองเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีใช่ไหมเมย์เสมือนถูกนำเงินไปใช้ผิดประเภทอะอย่างสนามบอลอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะ อืม
คือแกก็คงจะเพิ่งทราบเพิ่งเห็นเนี่ยนะฮะว่าเอ้าตัวอาคารต่างๆที่ปล่อยจนกระทั่งรกร้างแล้วก็เสียหายหรือแม้แต่ของต่างๆที่ถูกเอามาทิ้งแกก็เลยปลดกระปุกบุญของแกออก
ใช่
และให้บอกปลดรูปออกด้วยใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะก็คือปลดออกเลยค่ะจากทางด้านกล่องบริจาคที่ปกติแกจะวางไว้สองซิมส้มเนี่ยนะคะข้างรถซาเล้งแกค่ะก็ปลดออกไปเลยบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอาไปคืนวัดพระบาทน้ำพุค่ะเพราะว่าเออรู้สึกผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ข้อความที่ระบุถึงการบริจาคก็ไม่ชัดเจนมีหลายมูลนิธิมีหลายบัญชีค่ะซึ่งทางด้านของลุงเสมอเองก็บอกว่าแกก็แค่หวังตั้งใจดีเจตนาดีว่าอยากจะเอาเงินของผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยถวายที่วัดแต่ปรากฏพอมารู้ข่าวแล้วก็มีชื่อมูลนิธิอื่นๆเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยก็เลยกลัวว่ามันจะผิด
ยังไงเมย์ รูป นี่ ให้ดู ให้ดูภาพแกปลดลูกกับปลดกล่องหน่อยนะฮะนี่แกปลดออกแล้วนะฮะวันนี้แกปลดออกเลยเพราะแกบอกว่าอย่างที่บอกกระปุกบุญใช่ไหมแท็กซี่ที่ไปเจอเจ็ดสิบ
อืมใช่
สามสิบ
ค่ะ
แต่ก็ต้องให้ความอ้าวอ้าวนี่แล้วแกบอกแกเคยเอาเงินอย่างเงี้ยไปให้หลวงพ่อพันกว่าบาทเดี๋ยวมีภาพแกปลดรูปด้วยนะเปิดไปเรื่อยๆวันนี้แกขอปลดรูปออกเลยเพราะแกก็รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์แต่ถามว่าหลวงพ่อดีไหมสมัยก่อนแกก็ยอมรับว่าดีก็หลวงพ่อเองคนป่วยเป็นเอดส์อะทุกเนี่ยภาพนี้ปลดลงแล้วนะฮะ
อืม
นี่เก็บ นี่แกยังไม่เห็นมั้งประติมากรรมศพ
อืม
หรือแกอาจจะเห็นก็ไม่แน่ใจแต่แกเองก็บอกว่าแต่ก่อนหลวงพ่อท่านดีมากเรื่องการดูแลผู้ป่วยไม่มีใครกล้าจับแต่หลวงพ่อจับแต่หลังๆแกก็งงว่าเอ้าทำไมอยู่ๆมันเกิดเรื่องเงินบริจาคเกิดขึ้นเพราะตัวแกเองเนี่ยตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปีห้าสิบสองแล้วแกก็ออกมาเนี่ยนะฮะส่วนเรื่องกระดูกของคนตายเนี่ยย้อนกลับไปในตอนที่ยุคผมเนี่ยไปถึงวัดหลังจากช่วยเหลือผมดีขึ้นเนี่ยนะฮะก็เริ่มจำอะไรได้กระดูกก็ถูกเผาจากผู้เสียชีวิตมีการเขียนชื่อเอาไว้แล้วเก็บเอาไว้ใกล้กับตึกพักฟื้นช่วงหลังเนี่ยก็มีการย้ายเอากระดูกมากองรวมกันย้ำว่าถุงส่วนใหญ่เนี่ยจะมีชื่อของคนตายเขียนติดเอาไว้หมดรอญาติมารับกลับไปแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับวัดเข้าใจว่าญาติก็รังเกียจก็เลยไม่เอากระดูกกลับเนี่ยนะฮะส่วนร่างผู้เสียชีวิตเข้าใจว่าตอนนั้นหลวงพ่อมีการอธิบายให้กับผู้เสียชีวิตรับทราบ
อืม อืม
รับรู้ว่าถ้าจากไปแล้วเนี่ยจะมีการเก็บร่างเอาไว้เตือนเป็นมรณสติการใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้ทุกคนประมาทอ่ะอันนี้ก็มีเหตุผลเรื่องเกี่ยวกับศพดองถูกไหมแต่ว่ามันจะผิดจะถูกซึ่งโดยหลักเห็นบอกว่าน่าจะผิด
ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกไหม ลองฟังเสียงคุณเสมอหน่อยฮะ
กระดูกนี้อยากจะย้อนไปอดีตเมื่อประมาณสามสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วสามสิบสี่สิบปีนั้นผมก็ยังไม่เคยเห็นนะแต่รู้อะครับ
ว่ามี
ก็รู้ว่ามีคนเอาคนผู้ป่วยไปอยู่ที่นั่นเยอะ คืออย่างผมเนี่ยหรือว่าคนอื่นอ่ะผมนี่ยังดีนะมีคนรู้จักพาไปมันไม่ใช่สถานปลงสังขารอะไรนะครับคือหลวงพ่อเอาเอาคนที่ตายแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะที่เป็นถุงๆขาวๆนะก็คืออันนั้นเป็นศพที่เขาเผาแล้ว
ครับ
เผาแล้วเหลือแต่กระดูก
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีชื่ออยู่ด้วยนะครับ
อ๋อ ก็ยังมีชื่อ
น่าจะมีชื่ออยู่นะผมเท่าเท่าที่ผมจำได้นะ
ครับ
แล้วเขาก็จะพอคนตายปุ๊บก็เอาไปเผาเผาเสร็จเหลือแต่กระดูกก็เอามาเอาใส่ถุงมาวางไว้วางไว้เพื่อให้รอญาติมารับ
อ๋อ เผื่อญาติมารับ
ใช่เผื่อญาติมารับมันก็เลยนานวันเข้ามันก็เลยเยอะ อันนั้นคือศพที่เผาแล้วนะครับ
ครับ
ตอนแรกไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันอยู่หลังอยู่ข้างข้างตึกคนทำดีอวดผีนู่น
ครับ
นั่นเขาเพิ่งย้ายมา
ครับ
ครับ แล้วก็ส่วนที่ว่าเป็นศพไปเนี่ย
ครับ ๆ
เขาน่าจะเรียกว่าสตาฟอะไรสักอย่างอะครับ คือแต่เดิมเนี่ยผมก็เคยได้ยินว่า ท่านได้ขออนุญาตจาก ญาติเขาแล้วนะครับประมาณนั้นอะเท่าที่รู้นะครับ
ก็เลยถึงเอามาสตาฟไว้
ใช่เอามาสตาฟไว้เรียกว่าสตาฟน่าจะเรียกว่าสตาฟนะครับก็อยากจะให้เป็นที่ศึกษาอยากให้เป็นที่อุทาหรณ์ให้คนทั่วไปได้เข้าใจถึง ความเป็นจริงของโลกมนุษย์ ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน อยากจะให้คนระวังเรื่องโลกนี้ด้วยโรคเอดส์เนี่ยอยากให้คนตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้ผมไม่กลัวนะผมคิดว่าหลวงพ่ออธิบายได้นะครับเพราะผมก็ ครับเพื่อเราเพิ่งเอากองเก่าไปให้
ครับ
แล้วกองนี้กลับมา ก็ยังไม่มีสักบาทครับ
ครับ
ไม่มีเลยครับ
ก็คือตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าล่าสุดเพิ่งเอาไปถวาย เท่าไหร่นะพี่
ใช่ พันกว่าบาทครับมีอยู่ในไลน์ทางทาง
พันกว่าบาท
ทางเลขาเขาส่งมาบอกว่ามีพันกว่าบาท
ขออนุญาตขยับ ไม่มีแล้วนะพี่
ครับไม่มีครับ
วันนี้ถอดเก็บเพราะว่า
เพราะว่าก็ตามกระแสข่าวครับถ้าว่ามันไม่ถูกต้องก็ยินดีเก็บออก
ครับ
แต่ก็ก็เข้าใจเหมือนทุกคนนั่นแหละครับเข้าใจว่า บริจาคให้วัดไง
มันไปมูลที่
ผมก็เข้าเข้าใจอย่างทุกคนนั่นแหละครับเข้าใจว่าหลวงพ่อกับวัดก็คืออันเดียวกันไง ไม่ได้สนใจว่ามูลนิธิอะไรเป็นอะไรอ่ะเราไม่ได้ไปรับกับหลวงพ่อครับไปรับกับเลขาท่านนะครับพี่
ไม่ใช่ตอนนั้นคนเก่า
พี่บัลลังก์ครับ
อ๋อ พี่บัลลังก์
ใช่ครับ
อ๋อ ตอนนั้นพี่บัลลังก์เป็นเลขาเหรอ
พี่บัลลังก์กับเจ๊เตียง พี่บัลลังก์นี่ไม่แน่ใจว่ายังเป็นเลขาอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ปกติ ที่ผมไปรับกับพี่เตียงนะครับพี่เตียงกับพี่บัลลังก์ก็เหมือนกันอ่ะเหมือน
การการรับมาแต่ละ
อ๋อคนทั่วไปเขาก็จะมีหนังสือให้ให้
คุณผู้ชมครับอ่ะกลับมาตรงนี้เดี๋ยวเวลาจะหมดอีกแล้วนี่เล่าไม่เคยจบสักทีนะครับเพราะเยอะมากเอาแบบเร็วๆแล้วกันขึ้นเพจยี่สิบร่างที่ถูกดองเอาไว้หน่อยฮะทีมงานขอเพจยี่สิบร่างที่ถูกดองเอาไว้อย่างรวดเร็วเพราะเรากำลังจะแกะรอยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
จากร่างที่ถูกดองวันก่อนเนี่ยก็เออไม่ใช่ ชื่อชื่อชื่อจากชื่อเออรู้แล้วว่ายี่สิบร่างเออข้อมูลใหม่ฮะ อ้าว เนี่ยเวลาเล่าเรื่องพระเนี่ยหลังๆใจเย็นแล้ว <laughs> นะฮะอืมใจเย็นอ่ะรอรอค่อยๆรออ่าค่อยๆหาอ่าเลขสองเลขสองอ่ะเมย์อธิบายที่เลขสอง
เลขสองก็คือนายบุญสืบนะคะซึ่งเป็นคนที่หนึ่งในยี่
เอ้ยเลขสองเลขสองเลขสอง เอ้ย <laughs> ปวดกระบาลจริงเพิ่งพูดใช่ไหมเมื่อกี้เออเดี๋ยวคนดูบทเอ๋ไม่ใช่ไม่ใช่โกรธนะก็เพิ่งพูดว่าเลขสองเลขสองมันเปลี่ยนไปหก
เออ
นี่ฮะเอาเลขสองค้างเอาไว้จ้าอาต่อเม
บุญสืบค่ะนายบุญสืบเนี่ยคือหนึ่งในยี่สิบร่างที่พบในอาคารธรรมสังเวชอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุนั่นเองค่ะ
อาบุญสืบ อุ้ยเหรอ แล้วล่าสุดเราแกะรอยใช่ไหมจากร่างศพเป็นยังไงครับเม
ใช่เราแกะรอย ไปเจอกับทางด้านของลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายก็คือคุณปิ่นนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณบุญสืบค่ะซึ่งบอกว่าคุณบุญสืบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ถูกเป็นร่างที่จัดเก็บในยี่สิบร่างนะคะทางด้านของญาติคือคุณปิ่นบอกไม่มั่นใจเพราะว่าตอนเล็กๆเนี่ยคุณบุญสืบเหมือนกับว่าตามคุณพ่อไปอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตห่างกันค่ะสุดท้ายจะใช่คุณบุญสืบคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่นามสกุลน่ะคนเดียวกันใช่เพราะคนที่รู้ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณบุญสืบที่จะเป็นคนยืนยันนะคะแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยทางด้านคุณปิ่นไม่กล้ายืนยันแต่จำได้ว่าตอนที่จำความได้เนี่ยพ่อของบุญสืบเนี่ยเขามาบอกว่าครอบครัวเขาว่าลูกตายจากอุบัติเหตุแต่ไม่ได้บอกว่าตายจากโรคนะคะ
อ่า บาแกะรอยจาก
และถ้าเป็นร่างของบุญสืบจริงก็ต้องย้อนตรวจสอบว่าลายเซ็นที่มีการเซ็นอนุญาตเนี่ยเป็นลายเซ็นของเจ้าตัวหรือเปล่าอันนี้เจ้าหน้าที่คงจะต้องไปสืบต่อไปนะคะ
คืออย่างนี้โทษทีที่ต้องบอกว่าสืบจากลายเซ็นด้วยเนี่ยก็เพราะว่าถ้าวัดบอกว่าอนุญาต
มีใบอนุญาต
และถ้าเกิดศพเนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตอันนี้เป็นเรื่องเลยนะฮะแต่ก็เข้าใจว่าเพราะศพถูกดองอยู่
อืม ค่ะ อืม
ทางชาวบ้านกับญาติก็เลยบอกว่าคงต้องไปพิสูจน์ลายเซ็นแต่ก็ต้องแหมผมก็อยากให้ความเป็นธรรมวัดนะเนาะเพราะเพราะเอาจริงคือถ้าญาติประสงค์อยากจะรับศพคืน
ใช่ อืม
ทำไมญาติไม่เอาศพออกไปถูกป่ะอันนี้ความเป็นธรรมหลวงพ่อท่านด้วยเนี่ยนะฮะแต่เมื่อวานก่อนเนี่ยไปเจอคนที่รู้จักกันในอำเภอ
ใช่ค่ะ อืม
เขาก็งงเพราะเขาบอกว่าศพเนี่ยน่าจะให้สภากาชาดไปแล้วเอาทำไมศพไปโผล่วัดพระบาทน้ำพุ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนศพอันนี้ก็เลยบอกว่าถ้าจะพิสูจน์ว่าเต็มใจให้ไหมนอกจากวัดจะชี้แจงเรื่องใบเซ็นที่ว่ายินยอมให้แล้วเนี่ยนะฮะจากญาติเนี่ยประเด็นก็คือแกะรอยลายเซ็นทำไมนะครับเมย์
อืม ใช่ เพราะว่าทางด้านของญาติก็เลยบอกว่าก็คงจะต้องไปเช็คจากลายเซ็นเพราะว่าในอำเภอก็บอกว่ามันมีเอกสารอุทิศร่างเก็บไว้ที่มูลนิธิแต่ยังไม่ได้ตรวจสอบถูกไหมคะญาติก็เลยบอกว่าคงต้องไปดูลายเซ็นมั้งว่าใครเป็นคนเซ็นอนุญาตใช่เจ้าตัวคุณบุญสืบไหมและถ้าคุณบุญสืบเนี่ยเสียชีวิตจากการป่วยก็ต้องมีเจ้าตัวลายเซ็นของเจ้าตัวถูกไหมคะแต่เท่าที่คุณปิ่นจำได้คือพ่อของคุณบุญสืบเนี่ยเล่าว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุคราวนี้ก็ต้องไปดูกันต่อแล้วค่ะ
อ้าว
บุญสืบเองที่วันนี้ที่ผมมาตามหาเนี่ยเคยเคยคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเคยเข้ามาหา
เขาไม่เคยมาจ้ะ
ไม่เคยมา
ไม่เคยมา
ก็จะอยู่กรุงเทพอย่างเดียว
ใช่ เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเสียเพราะอะไรเพราะว่าเขา ได้ข่าวมาว่าลูกสาวเขาบอกว่า มันยังไงอะหาศพไม่เจอ แต่เขารู้ว่าพ่อเขาเสีย
พ่อพ่อเสียแล้วแต่หาศพไม่เจอ
อ่า ใช่
อ๋อ
แต่อันนี้เราก็ไม่ได้แน่ใจนะเราก็ไม่ได้ยืนยันนะ
ครับ ครับ
ว่ามันเป็นยังไงแต่คือเราได้ข่าวมาแบบนี้
ครับแต่ส่วนบุญสืบที่ผมมาตามหานี่คืออันนี้คือเราไม่รู้เลยในไทม์ไลน์
ไม่รู้เลยจ้ะ
ครับ
อันนั้นแหละ
ตอนตอนนั้นเขาเล่าว่ายังไงครับว่าลูกคนนี้เป็นอะไรเสีย
เขาก็บอกว่าไปทำงานก่อสร้างแล้วตกนั่งร้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ย
ซึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าโทษทีครับว่าช่วงหลังเนี่ยพอวันนี้ผมมาเนี่ยเป็นไปอยู่โทษทีนะล่างเนี่ยไปอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุได้ยังไงอันนี้ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ไม่รู้เลย
อืมโทษ
อีตอนที่เขาเสียก็ไม่รู้อีตอนที่เขาบอกว่าเขารู้แต่เพียงว่าเขาเสียตกนั่งร้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตกข้างล่างนะอ๋ออันนั้นกี่กี่ปีที่แล้วฮะ
ก็มันยี่สิบกว่าปีแล้วนะไม่แน่ใจ
ยี่สิบปี วันนี้ถ้าเข้าใจว่าพ่อเขาเนี่ยก็คือเสียแล้ว
เสียไปแล้วแต่พ่อแน่ใจว่าพ่อเขาเสียไปแล้ว
อ่าแล้ว ครับแล้วแล้วส่วนคนอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าติดต่อใคร
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าจะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าสนใจลูกของคนตายบอกกับญาติว่าหาศพไม่เจอ
อืม
แต่ตอนนี้ศพไปอยู่วัดพระบาทน้ำพุแล้วนะฮะอ่ะสั้นๆทนายอนันต์ชัยมาแล้วฮะทนายอนันต์ชัยชัยเดชโพสต์ข้อความเอาโพสต์ของทนายอนันต์ชัยก่อนนะบอกว่าฟังข่าววัดพระบาทน้ำพุมาหลายวันมูลนิธิกองทัพธรรมสงสัยทำไมหลวงพ่ออลงกตนะครับ
ค่ะ
เงียบไม่ยอมออกมาชี้แจงในประเด็นถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
และวันนี้เราไปเจอทนายอนันต์ชัย
ใช่ค่ะ
ว่ายังไงบ้าง
ทนายอนันต์ชัยนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดพูดถึงคุณงามความดีของท่านก็ต้องบอกว่าหลายสิบปีที่แล้วเนี่ย
อ่าใช่ใช่
เรื่องของโรคเอดส์เนี่ยไม่มีคนอยากยุ่งอันนี้ก็ถือว่าต้องชื่นชมท่านทนายก็เคยมีการบริจาคช่วยเช่นเดียวกันแต่พอมันเป็นข่าวทุกวันนี้ภาพยิ่งปรากฏมันมีคำถามเยอะไม่ว่าเอ๊ะเงินใช้วัตถุประสงค์ผิดไหมไปสร้างสนามฟุตบอลไปซื้อที่ดิน
เออ
มันใช่จุดประสงค์ของคนบริจาคหรือเปล่านะคะแล้วที่สำคัญมีข้อสงสัยว่าหลวงพ่อทำไมไม่ออกมาตอบข้อสงสัยต่างๆของสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องวุฒิการศึกษาการบริจาคผิดวัตถุประสงค์การเรี่ยไรการซื้อที่ดินหรือแม้กระทั่งชู้สาว
ล่าสุดบิ๊กเกียนลงปริศนาเอาไว้ทีมงานเอาข้อความบิ๊กเกียนมาไม่เอ่ยจ๊ะที่บิ๊กเกียนเขียนว่ากองปราบ
อืม
เดี๋ยวลองขึ้นกองปราบคู่กับพี่ทนายอนันตชัยหน่อยนะบิ๊กเกียนเขียนปริศนาทิ้งเอาไว้เพจบิ๊กเกียนที่เขาตรวจสอบสังคมเห็นบอกมีข่าวว่ากองปราบจะไปวัดเร็วๆนี้
ค่ะ
แล้วจะไปสอดรับกับท่านเรวัตไหมว่างานนี้บิ๊กเต่าจะลงเอง
อืม
อาจจะไปขอเชิญใครบางคนออกมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครอะนะเจอไหมของบิ๊กเกียน
อืม
ถ้ายังไม่เจอนะอ่ะ พี่ทนายอนันตชัยว่ายังไงบอกว่างานนี้จะจบยังไง
งานนี้อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแจงเป็นข้อๆเลยนะคะอย่างเรื่องแรกวุฒิการศึกษาเนี่ยคือถ้าไม่ได้จบจริงเนี่ย
อ้าว โอ้โหซวยเลย พ่อ
อาจจะถูกข้อหานำเข้านำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อ้าว
แล้วถ้ามีการใช้ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยเรื่องวุฒิการศึกษาไปยื่นจดขอสมณศักดิ์ก็อาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จหรือแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ
อ๋อใช่ เพราะ ว่ามันมีประวัติที่แต่ละคนที่อ้างว่าคุยกับหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อว่าจบโทต่อให้หลวงพ่อจะบอกว่าตัวเองจะเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเว็บเอาไปลงคือเว็บวัดใช่ไหมเมย์
วุฒิการศึกษา ใช่คืออันเนี้ย
อ้าวซวยแล้วฮะ
ผิดพรบคอมใช่ไหมคะแต่ถ้าเอาข้อมูลวุฒิการศึกษาเนี้ยเพราะว่ามันจะมีว่าไปขอจดสมณศักดิ์คือสมณศักดิ์ของพระอันเนี้ย
เออ ใช่ โดนอีก
ก็แจ้งความเท็จหรือแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความเป็นเท็จ
นี่นี่บิ๊กเกียนหรือเปล่ามองไม่ค่อยเห็นขึ้นจอมอนิเตอร์หน่อยสิ เขาเขียนว่าอะไร มากระซิบแว่วๆอ่ะแล้วเปิดภาพหลวงพ่ออลงกตขึ้นมาประกอบได้แล้วนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่านี่บิ๊กเกียร์บอกจะไปกองปราบ ทนายอนันตชัยกำลังพูดถึงหลวงพ่ออ่ะผิดพรบคอมเรื่องขอสมณศักดิ์ต่ออีกครับเมย์
เรียรายเงินประเด็นนี้ก็เรียรายโดยไม่ขออนุญาตจากมหาเถรสมาคมซึ่งมีกฎอยู่แล้วห้ามเรียราย
อ้าว ใช้เงินผิดวัตถุประสงค์อีกป่ะใบอนุโมทนาบัตร
ใช่ค่ะ
อ้าวโดน
แล้วก็เรื่องที่สามเรื่องเอาเงินไปซื้อที่ดินไปซื้อไปสร้างสนามฟุตบอลอะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ก็ผิดวัตถุประสงค์แล้วเพราะว่าวัตถุประสงค์ที่มีข้อมูลออกมาชัดเจนแล้วสำหรับการบริจาคก็คือเอาไปช่วยเหลือผู้ป่วยเอสและผู้ยากไร้ที่วัดพระบาทน้ำพุที่มีใบอนุโมทนาออกมา
อ้าว เข้าใจเข้าใจ
อ่ะ
มีเรื่องชื่อคนถือครองที่ดินจะโดนด้วยป่ะ ที่เขาพูดยังยัง
เออเขาบอกว่ายังไม่ได้พูดถึงบุคคลอื่นอันนี้พูดถึงกรณีแค่หลวงพ่อเท่านั้นอันเนี้ยจะถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชน
อ่าหลวงพ่อ เฮ้ย
เพราะว่าเงินผิดวัตถุประสงค์ไปใช้ซื้อที่ดินสร้างหมู่บ้านสร้างสนามฟุตบอลอะไรก็ตามเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
มันไม่ใช่วัตถุประสงค์
ต้องบอกก่อนนะผมเดานะ
อืม
พี่อนันตชัยพูดเนี่ย ผมว่าค่อนข้างชัวร์แต่ว่าจะชัวร์ขนาดไหนต้องรอบิ๊กเต่า
ค่ะ
บิ๊กเต่าจะไปหาใครพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จับตาดีๆ
เรี่ยไรเนี่ยก็มีสองส่วน ตอนอันแรกก็คือว่า เรี่ยไรเนี่ย คุณต้องขออนุญาต จากมหาเถรสมาคมอนุญาตก่อนและต้องเป็นครั้งครั้งและต้องมีการรายงานด้วยนะว่าคุณได้เท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่ การจะขอเรี่ยไรไม่ว่าจะเป็นการเรี่ยไรเดินเรี่ยไรหรือแม้แต่สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ย ขอขอหลวงพ่ออลงกตเนี่ยก็ต้องขออนุญาตหมด แล้วจะต้องไปแจ้งได้ว่า ได้เงินมาเท่านี้แล้วก็ปิดโครงการนะไม่ใช่ไปขอไป infinity ไม่มีรู้จบเลยไม่ได้ไอเนี้ยการที่ไม่ได้ขออนุญาต ผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นที่ผมกล่าวมาจนถึงมหาเถรสมาคมมีมติออกมานี่นะ เป็นการละเมิดพระจริยาสังฆาธิการเนี่ย มีความผิดแล้วอาจจะมีความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไอ้นี่ส่วนของการเรียอะไร การขอรับบริจาคเนี่ย นะครับ แล้วเงินนั้นเนี่ย ท่านขอรับบริจาคในนามวัดพระบาทน้ำพุ ถ้าเขารับบริจาคมา ด้วยวัตถุประสงค์ ของการรักษาคน คุณก็ต้องทำตามนี้ คุณไปทำอย่างอื่นไม่ได้การที่เอาเงินมาเนี่ยไปซื้อที่ดินก็ดี นะ แล้วไม่ได้เป็นที่วัด ไปเป็นชื่อคนอื่นไม่ได้เป็นที่มูลนิธิ นะ ตอนนั้นเนี่ย น่าจะเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์หนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดเป็นความผิดต่อเจ้าพนักงาน นอกจากนี้แล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้รับโอนเนี่ยก็จะมีความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงาน แม้ตอนหลังนี่จะโอนมาเนี่ยความผิดก็สำเร็จแล้ว ถ้าตามต่อนะเพราะฉะนั้น ที่ดินทั้งหมดเนี่ยที่รับโอนมาเนี่ย ต้องไปดูว่าต้นเหตุเนี่ย มันมาจากเงินก้อนไหน ถ้ามันมาจากเงินที่รับบริจาคบริจาคเรื่องอะไร ผิดวัตถุประสงค์หรือไม่ถ้าผิดก็อาจจะมีความผิดฐานฉ้อโกงอีกฉ้อโกงประชาชนอีก ถ้าเกี่ยวกับ ที่ดินถ้าไม่โอนเป็นที่วัด มันก็น่าจะเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ความผิดต่อเจ้าพนักงาน นะ แล้วประการต่อมาก็คือว่า พอพวกนี้ ขบวนการพวกนี้ มันมาปั๊บเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นมาเอ้า แล้ว คนที่เขาบริจาค เขาไม่ได้มาให้ท่านมาบริหารงานเกี่ยวกับเรื่องของสนามฟุตบอลบ้านพักคนชราเขาเขาบริหารเรื่องเรื่อง เรารู้ว่าเรารู้ว่าผ่านอำเภอนี้เรื่องอยู่เรื่องเดียว คือเรื่องของ โรคเอดส์ ต้องมารักษาโรคเอดส์แต่เมื่อไป ดูลึกๆมันแค่ร้อยกว่าคนเนี่ยมันจะใช้เงินประมาณทัก เป็นร้อยร้อยพันพันล้านได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ที่พี่ทนายอนันต์ชัยพูดน่าคิดนะฮะเพราะล่าสุดท่านเรวัตกลิ่นเกษร
การ
ค่ะ
ก็บอกว่า ไม่น่าจะรอดผมไม่ได้พูดเองนะเพราะพี่ทนายอนันต์ชัยพูดเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คาดการณ์ว่าให้นับจะนับเป็นชั่วโมงหรือนับวันผมไม่รู้แต่ทั้งหมดนี้ผมบอกเสมอว่าหลวงพ่อท่านยังไม่ผิดตราบใดศาลยังไม่ตัดสินและที่สำคัญก็คือคนรอบกายหลวงพ่อทั้งหลายอย่าเป็นอคติกับช่องแปดเลยเพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ
ค่ะ